Welcome to เลี่ยมพิลึก School. Let's watching and listening to all the L T V Teaching Management video clip. โรงเรียนบ้านเลี่ยมพิลึก ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ เก้า ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง บริเวณโรงเรียนมีเนื้อที่ หก ไร่ ยี่สิบหก ตารางวา มีอาคารเรียนสองหลัง อาคารอเนกประสงค์หนึ่งหลัง ลานกีฬาสองแห่ง และมีห้องน้ำนักเรียนหนึ่งหลัง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งหมด แปด คน มีนักเรียนทั้งหมด แปดสิบสี่ คน ผู้บริหารโรงเรียน นายสมคิดแพงจันทร์
Do you want to know
ซึ่งโรงเรียนบ้านเลี่ยมพิลึก
what
เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
it is?
ได้ทำการจัดการ
The Matrix is everywhere.
เรียนการสอนแบบดี
It is all around us.
แอล ทีวี Distance Learning
Even now, in this very room.
Television
You can see it when you look out.
แนวทางการพัฒนาในภาพรวม ด้านผู้บริหาร หนึ่ง วางแผนการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมอย่างจริงจัง และอำนวยความสะดวกให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สอง เป็นผู้นำความมุ่งมั่นและนำพาครูทุกฝ่ายตามหลักแห่งความสำคัญและให้ความร่วมมือดำเนินการอย่างจริงจังต่อเนื่อง สาม ส่งเสริมสนับสนุนให้มีเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมและโทรทัศน์ขนาดเหมาะสมกับห้องเรียนและจำนวนนักเรียน ด้านครู มุ่งเน้นให้ครูผู้สอนในโรงเรียนดำเนินงานในส่วนที่เกี่ยวข้องให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนทางไกล โดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม มีข้อที่ครูควรดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง จัดสภาพห้องเรียนให้เหมาะสมต่อการปฏิบัติกิจกรรมตามแผนการเรียนรู้ สอง เตรียมการล่วงหน้าทั้งสื่อวัสดุอุปกรณ์ ใบงาน ใบความรู้ และกิจกรรมเสริมประสบการณ์คู่มือการสอนการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมกำหนดไว้ รวมทั้งมอบหมายงานให้นักเรียนเตรียมพร้อมในการเรียนครั้งต่อไป สาม ร่วมจัดการเรียนรู้ไปพร้อมกับโรงเรียนต้นทาง และต้องเอาใจใส่กำกับดูแลนักเรียนให้ปฏิบัติกิจกรรมการเรียนในทุกครั้ง สี่ สรุปสาระสำคัญร่วมกับนักเรียนหลังกิจกรรมการเรียนรู้สิ้นสุดลง และบันทึกผลการจัดการเรียนรู้หลังการสอนทุกครั้ง ห้า วัดและประเมินผลเมื่อกิจกรรมการเรียนรู้สิ้นสุดในแต่ละครั้ง แต่ละหน่วยการเรียนรู้เพื่อให้ทราบว่าผลการเรียนรู้ของนักเรียนบรรลุประสงค์การเรียนรู้หรือไม่ เพื่อปรับปรุงแก้ไขในคราวต่อไป หก จัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริมนอกตารางออกอากาศ เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่บรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้ หรือให้ความรู้เพิ่มเติมแก่นักเรียน โรงเรียนบ้านเลี่ยมพิลึก จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ผลปรากฏว่านักเรียนได้ความรู้และได้เรียนรู้ครบทุกหน่วยการเรียนรู้ ได้ทำกิจกรรม และได้เรียนรู้ไปพร้อมกับโรงเรียนต้นทางอย่างมีคุณภาพ มีความสนุก มีความรับผิดชอบ กล้าแสดงออกในการเรียน นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง และมีคุณภาพ Liam Piluk School thank you everyone for watching and listening to our D R T V Teaching Management video clip.
อุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง เย้